สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเด้อค่ะ กับสาวหนองคายค่ะ Channel เด้อค่ะ ช่องสาวหนองคาย Channel ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธเด้อค่ะ วันพุธวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กะตอนนี้ก็มาติดตามแนวทางของสาวหนองคายค่ะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าค่ะ วิ่งบนหนึ่งกับเอสองกับหนึ่งเด้อค่ะ วิ่งบนสองกับหนึ่งค่ะ ไอจับคู่สามตัวบนค่ะก็สิมีสี่ห้าแปด สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งเก้าหก สี่หกสอง สี่แปดห้า หนึ่งแปดห้า เก้าสองหนึ่ง สี่เก้าสอง หกเก้าสี่ สองแปดห้า เก้าสองห้า สองไอเก้าสองห้า สองแปดหก หนึ่งสองเจ็ด เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งสี่หก หนึ่งเก้าห้า ห้าสองสี่ หนึ่งแปดหก หกเก้าสอง หนึ่งเจ็ดห้าค่ะ วิ่งล่างกับสามกับหกเด้อค่ะ วิ่งล่างสามหก จับคู่สองตัวบนล่างก็สิมีสองหก สามหก สองสาม สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองสี่ค่ะ เลขเจ็ดตัวมาได้ทั้งสามตัวและสองตัวก็สิมีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ ค่ะ แล้วก็เลขเด่นเด่นเลขเด่นสามตัวก็สิมีสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหก หนึ่งสี่หก แล้วก็เก้าสองหนึ่งค่ะ ตัวรองก็สิมีสี่หกสอง หนึ่งสองเจ็ดเด้อค่ะ กะสิเด่นกะสิรองมาให้ประมาณหกคู่เด้อค่ะ หก หกหางค่ะ เลขสามตัวค่ะ หรือว่าผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาเด้อค่ะ ตามที่ว่าแอดเอาลงช่องเนาะค่ะ ค่ะ เลขสองตัวค่ะ เลขสองตัวบนล่างก็สิเด่น เน้นมาให้สองหก สามหก สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองสี่ค่ะ ก็สิเป็นเด่นนี่ก็สิคือสองหก สองเจ็ด ตัวรองก็สิสามหก หนึ่งเจ็ด สองสี่เด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดมักทั้งหกตัวก็เอาทั้งหกตัวไปเลยเด้อค่ะ บนล่างสองหก สามหก สองสาม สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองสี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็สิมีเลขไอ้ที่ว่าจับไอ้จับคู่เจ็ดตัวอาจมาได้ทั้งสามมาได้ทั้งสามตัวและสองตัวเด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็เดี๋ยวแอดสิเอาไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะ ไอ้แล้วก็เลขตีที่ว่าตีจากความฝันเด้อค่ะก็สิสี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สามค่ะก็ตัดเล่นนำได้เด้อค่ะ ผู้ใดมักศูนย์สี่เด้อค่ะ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ค่ะ ศูนย์สาม สามศูนย์เด้อค่ะก็สิตัดเล่นนำแหน่เด้อค่ะ งวดนี้คิดว่าศูนย์ก็ยังสิมาเด้อค่ะ ศูนย์นี่อาจสิมาทั้งอาจสิมาทั้งสิบงวดเด้อค่ะ ค่ะ อาจสิมาทั้งสิบงวดค่ะก็เดี๋ยวแอดสิเอาแนวทางไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดเอาแนวทางให้เบิ่งเด้อค่ะ สาวหนองคายงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าวิ่งบนสองกับหนึ่งจับคู่สามตัวกันนี้เด้อค่ะ อันนี้ก็ติดจากความฝันตัดเล่นนำแน่เด้อค่ะ เลขสามตัวคันผู้ใดมักตัวใดก็ตัดเล่นสองตัวได้เลยเด้อค่ะ ค่ะก็แนะนำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ แนะนำว่าให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ นี่ก็คือแนวทางของสาวหนองคายค่ะ แล้วก็เลขเจ็ดตัวมาได้ทั้งสามตัวและสองตัวได้แอดเอาให้เบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยค่ะ อันนี้ก็คือเลขคำนวณค่ะคำนวณแล้วก็แอดก็เอามาจับคู่กับเลขประจำวันเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขเจ็ดตัว มาสามตัวค่ะ เลขเจ็ดตัวมาสามตัวเด้อค่ะก็ได้แอดสิเฮ็ดเป็นภาพนิ่งมาให้เด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลือกเลือกไว้ท่าเบิ่งเลยเด้อค่ะ ค่ะก็ระวังเลข เลขหามเลขอันนี้แหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเลขหามเลขเบิ้ลค่ะก็ระวังไว้แหน่เด้อค่ะ ค่ะ แอดถ่ายเป็นภาพนิ่งให้เบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนค่ะ มักตัวใดก็แคปไปเบิ่งเลยเด้อค่ะ อาจสิมืดแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือแนวทางของสาวหนองคายค่ะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าค่ะ ตัวเด่นตัวรองก็เน้นไว้ให้แล้วเด้อค่ะ ศูนย์งวดนี้ก็อาจสิมาอีกก็อย่าลืมศูนย์สองศูนย์สี่แอดจ้ามันมาศูนย์สี่อยู่ค่ะ ระหว่างศูนย์สี่ศูนย์สองนี่ค่ะ กับสี่สามนี่ค่ะ ค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อค่ะ กะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ลูกสาวเข้ากล้อง ได้ยินเสียงลูกสาวก็ย้านเข้าอีกอยู่ค่ะงวดนี้ค่ะค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดเก่าค่ะที่แอด แอดทำเด้อค่ะกะเทื่อมันเข้าเลขของจับคู่ของไอ้ชุดนี้เด้อค่ะ กะ เอาไว้ท่าเบิ่งท่าอันนี้นำแหน่เด้อค่ะเทื่อมันเข้าค่ะก็มีทั้งสองชุดค่ะ แล้วก็เลขสามตัวค่ะกะแอดก็ระแวงระแวงอยู่ค่ะคันสี่มันบ่มาก็อาจสิเป็นสองกับสามเนาะค่ะ ค่ะ เลขล่างนี่แอดบ่มั่นใจว่ามันสิมาเลขไอ้ เลขหกหรือว่าเลขสามค่ะ เพราะว่ามันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เลขวิ่งค่ะ วิ่งบนไอ้บินนี่ก็สิเป็นหนึ่งกับสี่ค่ะ แล้วก็เก้ากับศูนย์ค่ะ มันเพราะว่ามันก็เด่นเด่นเก้าเนาะค่ะ เด่นเก้าเพราะว่าศูนย์นี่ก็อาจยังเสี่ยงเสี่ยงอยู่ค่ะศูนย์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เลขวิ่งค่ะ ชุดนี้ก็เป็นสองกับหนึ่งค่ะบ่มั่นใจค่ะว่ามันสิมาตัวใดค่ะก็ไว้เป็นตัวรองตัวอันนี้ไปเด้อค่ะ วิ่งบนก็สองหนึ่งแล้วก็วิ่งล่างก็สามหกค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นเลขวิ่งค่ะก็เดี๋ยวแอดสิเอาลงไปในคลิปทั้งสองสูตรเด้อค่ะ ทั้งสองสูตรสองชุด เพราะว่ามันก็ระแวงระแวงจั่งใดบุค่ะกะแอดก็ย้านมันมาอยู่เนาะค่ะกะเอาไว้ให้เบิ่งค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันก็ตรงกับเลขที่แอดฝันนำค่ะศูนย์สี่ศูนย์สองสี่สามนี่ค่ะกะที่ว่าบอกให้ตัดเลนเนาะค่ะ ค่ะกะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ